สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี จอนนี่มือปราบอินดี้ครับ วันนี้อยู่ที่รีสอร์ทพาครอบครัวมาพักผ่อนนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณคณะนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาจากจังหวัดระยอง และจังหวัดชลบุรี รวมทั้งอีกคณะหนึ่งมาจากขอนแก่นนะครับ ที่มาพักรีสอร์ทของผม The Best View วันนี้เรามีสระว่ายน้ำให้บริการสำหรับบุตรหลานของท่านนะครับ
พ่อค่ะตรงนี้ลึกมากเลยนะคะเกิน
อุ้ยเลือกนะมันเลือกนะลูก อุ้ยอุ้ย
พ่อค่ะพี่เราไว้ข้ามฝั่งที่
ว้าว มีโอกาสมาเที่ยวครับ ศูนย์ หก สอง เจ็ด ศูนย์ สาม สี่ เจ็ด ห้า เก้า โทรมาสอบถามแอดมินได้เลยนะครับ ห้องพัก The Best View ติดลำน้ำติดแม่น้ำนะครับ บรรยากาศดีมากมาดูครับ สำหรับท่านใดมีครอบครัวมาอยากมาลูกๆหลานมาพักผ่อน ที่นี่ อำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานี ห่างจากวัดภูเพ้าเพียง เจ็ด กิโลเมตร ห่างจากด่านพรมแดนช่องเม็กเพียง สิบห้า กิโลเมตร ห่างจากตัวจังหวัดอุบลเพียง แปดสิบ กิโลเมตร เส้นทางการคมนาคมใช้ทางหลวงหมายเลข สองเจ็ดสองหนึ่งเจ็ด หรือถนนสถิตนิมานการ ผ่านอำเภอวารินชำราบ อำเภอพิบูลมังสาหารบ้านเกิดของผม มานี่ครับ หากมีโอกาสมาเที่ยวอำเภอสิรินธรมีที่พักสวยๆเยอะแยะมากมาย หากท่านต้องการอยากมาให้กำลังใจจอนนี่มาพักที่นี่ของผมสวยงามมาก มีสระว่ายน้ำให้ลูกหลานท่านได้เล่น มีที่นั่งทานข้าวปิกนิกแคมปิ้งมีร้านอาหารบรรยากาศดีๆ ห้องพักเป็นส่วนตัวครับ ติดวิวน้ำ
ค่ะ
สวยงามนะครับ กล้องมาดูใกล้ๆ
พ่อค่ะที่จะไว้ข้ามฝั่งให้ดูนะคะ
โอ้เก่งจังเลย
พ่อค่ะดูนี่นะคะ
โอ้ มีแต่คนเก่งๆเว้ยโอ้
พ่อค่ะดูนี่นะคะที่ไว้ข้ามฝั่งให้ดูค่ะ
ไหน โอ้ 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 เก่งมากนะครับบรรยากาศดีครับกล้องมาดูทางนี้นะครับ
พ่อผมว่านะพี่เชียวครับ
เวลานี้นะครับไหนลูก
ไม่นานค่ะ พ่อค่ะ
อุ้ยอุ้ย
พ่อค่ะ
อุ้ยอุ้ย
พ่อค่ะดูนี่ค่ะ
อุ้ยอุ้ย หากล้องมานี่นะครับ นี่คือลำโดมน้อยครับเป็นสาขาย่อยของแม่น้ำมูล
พ่อค่ะ
นะครับเป็นแม่น้ำที่ผลิตพลังงานไฟฟ้าของเขื่อนสิรินธรปล่อยน้ำเพื่อไหลสู่ลงแม่น้ำมูลนะครับฤดูกาลนี้ฤดูหน้าฝนเขื่อนปากมูลจะเปิดประตูเพื่อผลิตเพื่อระบายน้ำไม่ให้น้ำท่วมนะครับลำโดมน้อยก็จะน้ำลดลงบรรยากาศก็จะเห็นแก่งหินน้ำใสๆสวยๆนะครับบรรยากาศรีสอร์ทจอนนี่มือปราบนะครับผ่านมาอุบลราชธานีมานั่งทานข้าวนะครับเห็นวิวภูเขาสวยๆงามๆนะครับผ่านมาอุบลราชธานีแวะมาพักผ่อนรีสอร์ทของผมนะครับผ่านมามาให้กำลังใจผมด้วยนะครับอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานี นะครับ มีสระว่ายน้ำให้ลูกหลานท่านได้เล่นนะครับ บรรยากาศต้นไม้ร่มรื่น เงียบสงบ ความเป็นส่วนตัวแบบสุดๆเลยนะครับ หากท่านต้องการจะมาปิ้งย่างเราก็มีลานปิ้งย่าง มีโต๊ะเก้าอี้ปิกนิกให้ท่านได้นั่ง มีสระว่ายน้ำให้ลูกหลานท่านได้เล่นนะครับ เราแยกสัดส่วนทั้งส่วนโซนของที่พักผ่อนกับโซนของผ่อนคลายออกเป็นไม่ให้อยู่ใกล้กันเลยครับ หากท่านจะต้องการนั่ง drink กันก็พูดคุยกัน บรรยากาศยามเย็นๆที่นี่คือ the best view นะครับ เย็นสบายมาอุบลราชธานี มีโอกาสมาเที่ยวมาพักจังหวัดอุบลราชธานีอำเภอหลายๆอำเภอในอุบลสวยงามมากครับ กับอีกหนึ่งสถานที่ที่ผมแนะนำรีสอร์ทจอนนี่มือปราบ ศูนย์ หก สอง เจ็ด ศูนย์ สาม สี่ เจ็ด ห้า เก้า สวัสดีครับ
เคยชนะ